ทำอะไรกันเหรอคะพี่จิ๊บ
อ๋อ พี่กำลังจะรายงานผลการดำเนินงานของกพรค่ะ
จริงดิ ถ้างั้นเดือนนี้แตงขอเป็นดาราหน้ากล้องด้วยคนได้ไหมคะ
ได้สิ ไข่มุกงั้นเรามาถ่ายกันเลยดีกว่า
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะพี่จิ๊บ วันนี้แตงไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แตงชวนพี่พึ่งกยพมาเป็นล่ามภาษาเมืองให้กับเราด้วย
งั้นเรามาเริ่มรายงานผลการดำเนินงานของกพรประจำเดือนตุลาคม 2565 กันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2565 อพรนิรันดร์นำทีมคณะผู้บริหารกพร และเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีบวงสรวงพระนารายณ์และพระภูมิเจ้าที่ รวมถึงพิธีสงฆ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากพร ครบรอบ 20 ปี โดยได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารอกนำโดยปกอณัฐพล รังสิตพล ตลอดจนผู้แทนจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกเข้าร่วมงาน และได้ส่งมอบเงินบริจาคจำนวน 224,811 บาท เพื่อสมทบทุน มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และในงานวันสถาปนากพร ยังมีกิจกรรมมอบรางวัล การประกวดภาพถ่ายเหมืองสวยทั่วไทย ประจำปี พ.ศ. 2565 ให้กับผู้ชนะการประกวด และยังมีนิทรรศการแสดงภาพถ่ายที่ส่งเข้าประกวด ณ ศูนย์เผยแพร่ความรู้และให้บริการ ชั้น 1 กพร ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ทั้งนี้สรขร่วมกิจกรรมณจังหวัดที่สำนักงานตั้งอยู่
และช่วงเย็นในวันเดียวกัน ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ในพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อพรนิรันดร์นำทีมคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่กพร มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคสำหรับบรรจุในถุงยังชีพ อุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทย โดยมีปกอณัฐพล เป็นผู้รับมอบ ซึ่งคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กพร ได้ร่วมกันบรรจุสิ่งของลงถุงยังชีพสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆ ณ ห้องนิทรรศการชั้น 1 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยมีรพรดิทัศน์ลงพื้นที่ร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม ส่งมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดชัยนาทจำนวน 2,000 ถุง ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐิน พระราชทานของกระทรวงอุตสาหกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีรวอ.สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธานในพิธี และมีคณะผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมพิธี ณ วัดทองนพคุณ เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร
อพร.นิรันดร์พร้อมด้วยรพร.อดิทัศน์และรพร.เศรษฐรัตน์เข้าร่วมในพิธีมอบรางวัลอุตสาหกรรมประจำปีพ.ศ. 2565 โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลและรวอ.สุริยะเป็นผู้กล่าวรายงานณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารและความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลข่าวสารกพร.ครั้งที่ 2/2565 ณ ห้องประชุมโพแทสชั้น 2 กพร.และผ่านระบบซูม
รพร.ดิทัศน์เป็นประธานเปิดการประชุมเพื่อนำเสนอผลการศึกษาและรับฟังความคิดเห็นเรื่องโรดแมปการประมูลแหล่งแร่ในประเทศไทย ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร และผ่านระบบซูม และเป็นผู้แทนกระทรวงอุตสาหกรรม ร่วมพิธีถวายบังคม พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี ณ พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ สรข.ร่วมกิจกรรมณจังหวัดที่สำนักงานตั้งอยู่ วันที่ 26 ตุลาคม 2565 เข้าร่วมงานประจำปี สสอ OIE Forum พุทธศักราช 2565 เรื่อง Disruptive Change is the New Change วิกฤตพลิก โอกาสใหม่ของอุตสาหกรรมไทย ณ ห้องแกรนด์ฮอลล์ 202 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร
รพร.เศรษฐรัตน์เป็นประธานเปิดการประชุมเรื่องปัจจัยหลักของแหล่งหินอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพของไทยณศูนย์เผยแพร่ความรู้และให้บริการชั้น 1 กพร.และผ่านระบบซูม
ทีมจิตอาสากพร.ส่งมอบหนังสือเสียงให้กับห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติ มูลนิธิคนตาบอดไทย ภายใต้กิจกรรม Dpim Ch ดี หนังสือเสียงเพื่อผู้พิการทางสายตา เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้พิการทางสายตา สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการบริหารจัดการอุตสาหกรรมเหมืองแร่และอุตสาหกรรมพื้นฐาน ซึ่งมีหนังสือที่ผู้บริหารกพร.แนะนำจำนวน 6 เล่ม และบทความที่กองต่างๆจัดทำจำนวน 18 บทความค่ะ
จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2565 บริเวณพื้นที่สรข.3 จังหวัดเชียงใหม่ สรข.4 จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยที่ได้รับความเดือดร้อนภายใต้โครงการเหมืองแร่เพื่อชุมชนในพื้นที่จังหวัดเลยและรับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคภายใต้กิจกรรมอุตสาหกรรมรวมใจ ช่วยพี่น้องชาวไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ร่วมจัดกิจกรรม เหมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชน ในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี และร่วมจัดกิจกรรม เหมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชนปีที่ 6 โดยมีประชาชนเข้าร่วมตรวจสุขภาพในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ร่วมถ่ายทอดความรู้ และจัดนิทรรศการ เทคโนโลยีรีไซเคิลซากแผงเซลล์แสงอาทิตย์ครบวงจร ในงาน APEC BCG Economy Thailand 2022 Tech to Biz ณ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์ เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว และมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ Site Visit จัดสัมมนาวิชาการประจำปี 2565 เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนำหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนไปประยุกต์ใช้ และถ่ายทอดองค์ความรู้นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ได้พัฒนาขึ้น ให้แก่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม สถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิล อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อนุญาตสิทธิสำรวจและทำเหมืองแร่ แบ่งเป็นประทานบัตร 1 แปลง และต่ออายุประทานบัตร 3 แปลง ในส่วนการอนุญาตประกอบการโรงโลหกรรม 1 แปลง เปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการ 2 แปลง และประทานบัตรสิ้นอายุ 2 แปลง โดยสามารถจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ได้ 156.63 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าภาคหลวงแร่ประเภทหินอุตสาหกรรม 55.04 ล้านบาท จัดทำและเผยแพร่กพรเศรษฐกิจปริทัศน์ฉบับที่ 1 ปีงบประมาณ 2566 ประจำเดือนตุลาคม 2565 จัดงานมอบรางวัลเหมืองแร่สีเขียว ประจำปี 2565 โดยมีรปอ.ภานุวัฒน์ ตรียางกูลศรี เป็นประธานในพิธี และอพรเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอกและกพรเข้าร่วมงาน ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร ศึกษารวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ที่ผ่านการทำเหมืองแร่แล้ว และการสำรวจพื้นที่ การใช้ประโยชน์ของพื้นที่ รวมทั้งตรวจวัดและวิเคราะห์คุณภาพน้ำและดิน เพื่อประเมินความเหมาะสมในการคัดเลือกพื้นที่ เพื่อการพัฒนาและใช้ประโยชน์ในอนาคตในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดกาญจนบุรี
จัดทำโครงข่ายหมุดหลักฐานค่าพิกัดที่โยงยึดจากระบบพิกัดสากล ในพื้นที่ประกอบการเหมืองแร่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดลำปาง และจัดกิจกรรม Dpim Ch ดี ปรับภูมิทัศน์บ้านเราให้น่าอยู่ ณ บ้านพักกพร อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่ส่วนรวม บริเวณสนามเด็กเล่น ศาลาอเนกประสงค์ รวมถึงพื้นที่บริเวณบ้านพักของตนเอง เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้น่าอยู่ จัดอบรมการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบบริหารจัดการสินทรัพย์ และระบบเบิกจ่ายวัสดุสำนักงาน จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ วิธีการจัดทำบันทึกรายการของกิจกรรมข้อมูลส่วนบุคคล ณ ห้องอบรมคอมพิวเตอร์ชั้น 3 กพร.
เข้าตรวจสอบ รายงานผลการตรวจสอบ การใช้จ่ายค่าสาธารณูปโภค ตรวจสอบลักษณะธรณีวิทยาแหล่งแร่ ชนิดแร่ยิปซัมและแอนไฮไดรต์ ณ อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปิดท้ายกันด้วยการดำเนินการสำรวจข้อมูลการใช้น้ำของประชาชน บริเวณรอบพื้นที่ดำเนินการ โครงการศึกษาคุณภาพน้ำขุมเหมืองแร่ถ่านหินเก่า เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำสำหรับแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ
เรียกได้ว่ากิจกรรมของพี่น้องชาวกพรเข้มข้นกันตั้งแต่ต้นปีงบประมาณเลยนะคะ ส่วนเดือนหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมาอีก เอ๊ะ หรือเราจะมีพิธีกรหน้าใหม่นะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆของกพร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ได้ที่ YouTube Dpim Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ